งานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรชอบเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้อง อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด
มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูทำอะไร ในยามที่พวกมึงนอนพวกมึงยังโง่เหมือนเดิมพวกมึงยังโง่เป็นควายมึงก็เลยไม่ทราบในก่อนแต่กูจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้มึงเข้าใจ เป็น story เป็นภาพเป็นตอนทางกูคมเหมือนมีดของฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์คำที่มึงทราบยังบอย มีหลักฐานเป็นภาพอันลง ฟัง ฆาตกรรมอยู่หน้าปากซอยกระชากวิญญาณมึงออกจากร่างความปองวันวันทูฟักอยู่กูราษฎรฟักอยู่เมอร์เดอร์คิงออฟฆาตกรฟักอยู่ฮูโรยพิซซ่าสตอคิงออฟเมอร์เดอร์กูเห็นแต่
คนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรชอบเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึง ถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรชอบเอา
ไอ้โล่ง
ง่ายๆไม่ลง ง่ายๆไม่ลงแล้วยากๆเอาจังไงบีดอะ บีดมันชอบท่ายากเหรอ อะไรนะ โหไม่โดดเอาเลยอ่ะไม่โดดเอาเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงลงวะใครยิงลงวะ ไอ้เหี้ยกันด้วยกันด้วย โอ้ ไอ้เหี้ยมัวแต่แอค มัวแต่แอค
เชิดฉาย
หนูยังชอบเลยอ่ะ อุ้ยเดียกันแล้วเดียเดียเอ้ย นี่ง่ายๆแล้วไม่เอาง่ายๆไม่เอาอ่ะเราอะง่ายๆไม่เอาเออ
จริงๆแต้มน่าจะห่างแล้วนะ
สวยน้องเดีย
แต้ม โอ้
ว้า
ย
ว
ต้องชินนะต้องชิน
เออไม่เพิ่มแบบไม่มันเงียบไงเดี๋ยวสนามมันกร่อยบีดไปแล้วบีดบีดเอาหน่อยบีดบีดบีดนั่นไงอุ้ยอุ้ย
จังหวะลงมั้งน่าจะแบบ
จังหวะมันมันลื่นๆแล้วเหมือนแบบน่าจะกึกอะ
เอออาจจะแบบ หลักไม่ได้อะ
น่าจะกึกนู่นนู่นกำลังใจอยู่นู่นไปขอกำลังใจก่อน
โอ้สวยเฮ้ยเฮ้ยได้
ไม่ใช่นะ
ฮอปเขาไม่ให้ฮอปแล้วนี่
สมัยเราได้
เรานี่เราไหนไม่ใช่หนู
กูกี่ปีเองเหวิน
เจ็ดก็เยอะเจ็ดเท่าไหร่
สามสิบหรอ
สามเอ็ดอ่ะหกปีอ่ะก็ไกลนะหกปีแล้วก็ไกลนะ
ไอ้นี่เหี้ยพวกเราจบพวกเราจบมหกเพิ่งขึ้นมหนึ่งเหี้ยโคตรไกลเลย
เฮ้ยไอ้โมกุลยิ่งยี่สิบสามห่างกับเราเฮียสิบกว่าปีอะ
สวยน้องเดีย เดียลองเดียลอง
แต้ม
สอกเลยเดียลองสอกเลยเดียลอง
ต่อไปมึงอะ
เออ
โอ้สวย
โอ้โห
โอ้โห
โห
เอ
เออ
อ เดี๋ยวลองเอาหน่อยเดี๋ยวลอง
บอกเดียวเรากูสะดุ้งเลย
<laughs> ใช้ยาใหม่เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ไอ้
โอ้โหถ้าเจอตอนนั้นนะมันแน่เลยบอลเนี่ย สมัยมันยังไม่เจ็บเข่าเลยโอ้โหว่ามันอ่ะ
ไปไปไป
สามแต้ม ลงไปดิ
เอ้ยแอคหน่อยว่ะบีดแอคหน่อยว่ะแอคหน่อยว่ะเยี่ยอย่างตึงอย่างตึง
เอาเว้ยเริ่มหลังแล้วเว้ย
ก็ง่ายๆก็ลงหน่อยยากๆก็ทำได้อยู่แล้ว
<laughs> เอา basic หน่อยบีดเอา basic หน่อย
อุ้ยไปดิโอเค
โอ้เรากำลังจะบอกว่าไม่ใช่แค่เขา
โกไม่เป็นละโกนะตอนตอนตอนนี้ ดีแล้ววันนี้ไม่ไม่เวทเจอไอเจพอดีฟิตเนสกู กูเจอไอบิวด้วย ไอบิวอ่ะไอบิวอ่ะ
บิวเหรอ
เออ เออที่มันเจ็บเข่า ไปฟิตเนสเวทละที่เดียวกูละ วันนี้กูเจอเจด้วยที่เดิม เนี่ยนี่มันไม่ได้นะเว้ย
เก้าวะแทน
ไม่หรอกจังหวะมันรอรับแล้วแหละต้องยิงเลยต้อง เออเบิ้ล
โอ้ยยิงแหลมชิบหายเลยเบส
เป็นเล่นไป
เอ้ย อันนี้คือเป็นท่าไม้ตายปะ
เออ
สองหนึ่งหมดเวลาค่ะ ทำไรอ่ะเมื่อกี้ทำไรอ่ะ ทำไรน้องเดียร้อง รอไม่ต้องตอบ